สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ ไม่ว่าสัตว์ใดๆรับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ปักหลังเดือนมีนาคมนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีนะคะครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีตุลด้วยนะคะ ขอให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกด้าน การงานนะคะ ชาวราศีตุลการงานจะเป็นอย่างไร ปักหลังเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ใบแรกว้าว ท้าวทัตตรสนะคะ อะไรอะไรได้มาด้วยเทวดาท่านว่าจะให้โชคนะคะ ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าความฟลุกมาแล้วนะคะ เหมือนแบบได้งานแบบฟลุกๆ ได้โปรเจกต์ใหญ่แบบฟลุกๆ หรือว่าความสำเร็จแบบฟลุกๆ หรือว่างานมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็มีเหนื่อยอยู่นะ แต่ว่ามันก็แบบเฮ้ยมันมีความฟลุกอะใครรออะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเปล่า ว้าว พระพิฆเนศราชาโชค โอ้โห ไพ่โดดเด่นมาก คือไพ่ของความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จแบบรวดเร็ว ได้มาแบบปาฏิหาริย์ไม่คาดคิด ไม่คาดหวัง ไม่คาดฝัน โอ้โห ปาฏิหาริย์มีจริงเสมอนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะ ไพ่พระพิฆเนศเนี่ย งานชิ้นใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ชีวิตที่หรูหรา งานที่แบบโปรเจกต์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบที่3 พระเท้าปู โอ้ย ปู่เวสสุวรรณ คืออึ้งอ่ะ พูดไม่ถูก พูดไม่ออกเลยนะคะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ โอ้โห ชาวราศีตุลคะ เดือนมีนาคมปักหลังนี่คุณปังมาก ไม่รู้จะใช้คำว่าปังส่วนไหนเลยนะคะ คืออยากจะโชว์ไพ่อ่ะ ดูไพ่ เทวดาท่านว่าจะให้โชคนะคะ ใครบูชาพระพิฆเนศราชาโชค ใครบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอให้คุณปังเลย และคุณจะปังด้วยนะคะ ความมั่นคง การประสบความสำเร็จ ตำแหน่งใหญ่ หน้าที่ใหญ่ งานโปรเจกต์ใหญ่ คุณจะได้มาแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน เพราะอะไรคะ เพราะเทวดาให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค กรรมดีให้โชคนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หมั่นทำดีต่อไปนะคะ ใต้สำรับนะคะ ใครขอพรใด ใครบนบานศาลกล่าวใด หรือร้องขอตำแหน่งใดยื่นเอกสาร เรื่องขึ้นเงิน <laughs> ถ้าคุณยื่นร้องขอเรื่องตำแหน่ง เรื่องการเดินทาง เรื่องการเปลี่ยนแปลง เรื่องการได้งานสมัครงานใดมีเกณฑ์จะได้นะคะ แล้วได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แล้วได้แบบรวดเร็วด้วยนะคะ โอ้โห ปังจริงๆนะคะ สำหรับชาวราศีตุล งานคุณปังมาก รู้สึกดีใจด้วยจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง โอ้ยขนลุก <laughs> ทีนี้เรามาดูเรื่อง การเงินนะคะ โห งานปังมาก แล้วเงินล่ะ จะไปในทิศทางไหน ของเงินปังนะ ขอบอกเลยว่าไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับการงานเนี่ย มันเด่นมันปังจริงๆนะคะ ทีนี้เรื่องเงินล่ะ เรื่องเงินพระอาทิตย์นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรื่องเงินใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ เกี่ยวกับการเงินได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะคะ แต่ก็อย่าใจใหญ่อย่าหรูหราจนเกินไปนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ โอ้โห ไม่รู้จะปังท่าไหน เฮ้ย ดวงเปิดจริงๆ ชาวราศีตุลคะ พระพิฆเนศราชาโชคขึ้นมาตอกย้ำถึงความสำเร็จ ถึงเรื่องเงินก้อนใหญ่ เงินที่ได้มาดั่งปาฏิหาริย์ ดั่งราชาโชคนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าลาภเปิดโชคเปิด คือดวงคุณเปิดด้วยแสงสว่างด้วยความสดใส แสงสว่างปลายอุโมงค์มันเปิดแล้วอ่ะ มันเห็นแล้วอ่ะ เงินปังจริงนะคะ พระพิฆเนศราชาโชค ใครขอพรความสำเร็จเรื่องเงินทองมีเกณฑ์จะได้นะคะ ไพ่สุดท้ายนะคะ ไพ่ไก่ทองปราบชาละวันนะคะ ชัยชนะนะคะ เหงื่อไม่ตกเงินไม่มาก็จริง แต่ความรู้ความสามารถของคุณนั้นน่ะ ชัยชนะการต่อสู้ การที่คุณเหนื่อยมานั้น การที่คุณอุตสาหะ การที่คุณวิริยะอุตสาหะที่ทำหน้าที่การงานของคุณด้วยความรู้ความสามารถ มันจะส่งผลออกดอกออกผลให้ประสบความสำเร็จภายใต้สำรับพระนางสุรัสวดี ความสุขความสมหวังธุรกิจหน้าที่การงานจะนำมาซึ่งเรื่องการเงินของคุณนะคะ ความรู้ความสามารถสติปัญญานำมาซึ่งการเงินที่ดีนะคะ ทีนี้จะเปิดเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ แล้วโชคลาภเงินทองนะคะ โอ้โห ไพ่พลังงานแรงเลยนะคะ พลังงานแรงมาก ชาวราศีตุล <laughs> ไพ่กระเด็นเลยนะคะ ชาวราศีตุลเดี๋ยวก่อนนะ ขอจัดเรียงลำดับ ได้ละ แล้วโชคลาภล่ะคะ โชคลาภล่ะ โชคลาภจะได้มาจากทางไหนนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีตุล แล้วโชคลาภเงินทองจะได้มาจากทางไหน เสี่ยงโชคแล้วจะมีไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โห ไพ่นี้สวยนะคะ ไพ่ลดให้โชค วาจา คำพูด การสื่อสารให้โชค ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ เงินเข้ามาหลายช่องทางนะคะ ลดให้โชคนะ ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ยิ่งเดินทางยิ่งนำมาซึ่งการเงินนะคะ ไพ่ใบที่2เทพพุทธนะคะ ลดให้โชค ช่วงนี้วาจาวาทศิลป์ดี การค้าการขายดีนะคะ เดินทางแล้วจะได้เงินนะคะ คำพูดของคุณนำมาซึ่งการเงินนะคะ ไพ่สุดท้ายนางสีดานะคะ ตัวตนคุณก็ได้นะคะ เหมือนแบบอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนะคะ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในความดีนะคะ แล้วการเงินจะไปในทิศทางที่ดีสาธุค่ะ โชคลาภก็ตามนั้นนะคะ เลขสวยเลขเสี่ยงโชคเลขดีของคุณนะคะ 4 3 4 7 นะคะ แล้วก็เลข 10ก็ลองไปดูนะคะว่าคุณชอบเลขไหน <laughs> ไปจัดสรรกันเอาเอง ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ชาวราศีตุลความรักจะเป็นอย่างไร ชาวราศีตุลความรักนะคะ ความรักพระทักษะแพะรับบาปนะคะ ช่วงนี้คนที่มีคู่นะคะ อะไรอะไรคุณอาจจะต้องจัดการเองนะคะ ไม่ว่าจะไปเดท ไปกินข้าว ไปทำอะไร คุณอาจจะต้องกระตือรือร้นเองนะคะ คู่ของคุณจะนิ่งเหลือเกินนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ พระยาราชสีห์นะคะ ช่วงนี้จะมีสถานการณ์ที่จะเดินทางด้วยกันก็ได้ ขึ้นเหนือนะคะ มีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณบางทีก็รู้สึกว่าตุ้มๆต่อมๆนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนความรักมันเหมือนซื้อหวยเนาะ มันต้องเสี่ยงสักหน่อยนะ ถึงจะดีนะคะ มันต้องกระตือรือร้น มันต้องผลักดันสักหน่อย ถึงจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ คุณอยากให้มีความสัมพันธ์พัฒนา คุณก็ต้องกระตุ้นนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่ พระสุริราหู ความคิดความกดดันนะคะ คนที่มีคู่นะคะ อาจจะคบกันแบบแปลกๆ คบกันแบบไม่เปิดเผย ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความชัดเจนนะคะ ตั้งเป้าหมายความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่คุณตั้งใจวางเป้าไว้ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าก็ระมัดระวังเนาะ มันมีภาวะของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ คิดไม่ซื่อก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ให้ระวังหรือว่ามันอาจจะแค่ความเครียดของคุณและเขาก็ได้ว่ามันมีภาวะเครียดกันอะอะไรอะไรก็ชั้นอะไรอะไรก็ชั้นก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยถ้าดูจาก energy ไพ่เนี่ยคนเก่าๆอาจจะย้อนกลับเข้ามาก็ได้ แต่มันก็ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลัง ความแบบปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าอะไรที่อยู่ในส่วนลึกของหัวใจเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ความชัดเจนหรือว่าการวางเป้าหมายมันก็ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่กับ คนที่เป็นโสดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนโสดถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็คุยๆไปอย่าเพิ่งตัดสินใจสิ่งใดนะคะ หรือว่าเป็นโสดไปก่อนก็จะดีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนี่รู้สึกว่าไปใส่ใจเรื่องการงานการเงินนี่จะปังมากนะคะ ช่วงนี้อาจจะ lucky in game ยังไม่ค่อย lucky in love สักเท่าไหร่ แล้วไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีตุล ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีตุลในเดือน มีนาคมปักหลัง ลุ้นเลย ไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่พญาครุฑกับนางกากีนะคะไพ่ชู้รักนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะ บริษัทข้ามชาตินะคะ ช่วงนี้จะได้หนุนนำจากผู้ใหญ่นะคะ แต่ระมัดระวังเรื่องความรัก อย่าไปอะไรกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็อย่าไปชอบใครเขานะ ไพ่ใบที่2พระแม่ธรณี ความหนักแน่นความมั่นคง ความมั่นใจจะนำมาซึ่งความมั่นคงให้คุณในอนาคตนะคะ ก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นนะคะ ทำดีต่อไป ไพ่ใบที่3นะคะ พระขันธกุมารนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การย้อนกลับไปอีกครั้ง การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หลายคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ การกลับมาเริ่มต้นอะไรที่แบบสตาร์ทนับหนึ่งใหม่ก็เป็นไปได้ การไปในที่ที่ไม่เคยไป การเปลี่ยนสถานะในที่ที่ไม่เคยเป็นนะคะ สถานะนั้นไม่เคยเป็นมาก่อน <laughs> หรือว่างานอะไรที่ไม่เคยทำแต่คุณมีความรู้ความสามารถนะคะ จัดการได้ก็ขอให้ลดอีโก้ลงสักหน่อยนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนสักนิดนึง มีความเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ยิ่งคุณเข้าทางธรรมหมั่นสร้างบารมีบุญนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ